คนเราทุกคนมีความฝัน แต่บางคนไปไม่ถึง ไม่ใช่เพราะไม่มีโอกาส แต่เพราะไม่กล้าก้าว ฝันให้ไกลไม่ผิดเลย แต่ต้องมีวิริยะ คือความเพียรที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้มีความเพียรย่อมไม่ตกต่ำ เพราะความฝันจะไม่เป็นจริง ถ้าใจเราไม่จริงพอ ถ้าก้าวแรกยังลังเล ก้าวที่สองจะเกิดได้อย่างไร อย่ารอความสมบูรณ์แบบ จงเริ่มต้นจากจุดที่อยู่ แล้วพัฒนาต่อไปด้วยศรัทธาในตนเอง จำไว้ว่า หนทางแห่งฝันอาจมีโคลนตม แต่ดอกบัวก็ยังเบ่งบานจากความยากนั้น จงมีเป้าหมายแล้วเดินอย่างไม่ประมาท ทำดีในแต่ละวัน แล้ววันหนึ่ง ฝันจะเดินมาหาเราเอง วันนี้คุณกล้าก้าวหรือยัง